君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。何年だっても言えない。後悔したってが回らない。でも言葉はここまで出てるのね。 Summertime 海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいのね。 Summertime
夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れな
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับมดแดงเสียเส้นค่ะ มื้อนี้พามาเสียเส้นฮอดหม่องฮอดที่หน้าโรงหนังของทางอเมริกาค่ะ อยู่ที่ Elk Grove นะคะ มื้อนี้มาเบิ่งหนังค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งหนังเรื่อง Jurassic World นะคะ Jurassic World เกี่ยวกับเอ่อไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ นี่บรรยากาศหน้าโรงหนังนะคะ นี่มีแต่วัยสรุ่นพี่น้องเอ๋ยนี่มีแต่วัยสรุ่น วัยรุ่นของทางอเมริกานะคะสินิยมมาเบิ่งหนังกันนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษลดพิเศษ ลดราคาพิเศษครึ่งราคานะคะสิมีมื้อเดียวหนึ่งอาทิตย์จะมีหนึ่งวันเท่านั้น ซึ่งเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารเขาสิลดราคา สมมุติ สิบสอง ดอลก็สิเหลือ หก ดอลจั่งซี้นะคะ คันสมมุติ สิบ ดอลก็สิเหลือ ห้า ดอลจั่งซี้นะคะ หก ดอลก็เป็นเงินบ้านเราก็จะประมาณ ประมาณ เอ่อ คันคันห้าดอลก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะประมาณร้อยหกสิบกว่าๆนะคะ วันนี้เราจะไปดูหนังกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพของแต่ละหนัง เออ รูปภาพของหนังค่ะนี่ นี่ มีหลายเรื่องให้เบิ่ง แต่ละเรื่องก็แบบเข้าวันนั้นวันนี้สินะ พี่น้อง คือบ้านเฮานั่นแหละนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมภาพใหญ่ๆแบบนี้ อืม บรรยากาศดีมากนะคะ ฝั่งนี้ก็มี นี่ก็จะเป็นโรงหนัง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ โอ้ วันนี้เรามากับป้า ว่าเป็นป้าค่ะ เอื้อย <laughs> มากับเอื้อยค่ะ เห็นไหมคะ วัยรุ่นหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเขามีป๊อปคอร์นและกระนำโคกขายคือจังบ้านเฮาบ่นั่นเองนะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ นี่เขาจะเข้าแถวกันนะคะ เข้าแถวซื้อป๊อปคอร์นน้ำโค้กเป๊ปซี่คือบ้านเฮานั่นแหละค่ะ แล้วก็ซื้อตั๋วหนังนะคะ ตอนนี้ทางอเมริกานะคะ เขาก็ให้ถอดหน้ากากได้แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นโรคประจำถิ่นแล้วคือกัน ประจำถิ่นคือกันกับทางเมืองไทยนะคะ เป็นโรคที่ธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แต่ละคนก็ออกมาเที่ยว ออกมาเบิ่งหนังได้แล้วนะคะ นี่ในโรงหนังของบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือด้านหน้าของโรงหนังนะคะ ก็มีแบบซื้อตั๋วแบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะ นี่ก็สิมีเครื่องแบบซื้อตั๋วออนไลน์เหมือนบ้านเรานั่นแหละเออ แล้วก็ซื้อผ่านทางโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ส่วนของเฮานี่เฮาซื้อ ticket ผ่านโทรศัพท์นะคะ ออนไลน์นั่นเองนะจ๊ะ นี่ ด้านหลังก็จะอย่างนี้นะคะ นี่เวลาเราจะไปดูหนังเราต้องเข้าไปข้างใน นี่เข้าไปข้างในนี่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า เห็นบ่แถวยาวมาก คนหลายหลายพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าไปดูหนังนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาออเดอร์เครื่องดื่มค่ะ ป้าสิพามาซิมเครื่องดื่ม เครื่องดื่มของทางอเมริกาสิเป็นแบบใดเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะ นี่ก็สิเป็นคือจั่งชาไข่มุกบ้านเฮานะคะ นี่ เห็นบ่ มีหลายเมนู มีหลายแบบ เดี๋ยวสิพาพี่น้องได้เบิ่งนำกัน เดี๋ยวสั่งเมนูใดมาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว น้ำที่เฮาไปสั่งนี่ เอาสิให้เบิ่ง นี่เขาเรียก เอ่อ Green Thai Tea เอ่อ Green Thai Tea ชาเขียวของเมืองไทย เออ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีนี่ กาแฟก็มีกาแฟบูบา กาแฟบูบาก็มี ของของคุณพี่เขาสั่งกาแฟ ของหนูเอา Thai green tea อืม หยังก่อน green Thai tea หยังจักอย่างนี่ล่ะ <laughs> แก้วละจักบาทฮู้บ่ร้อยเจ็ดสิบบาทบ้านเฮาเด้นี่ ร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง กินให้มันคุ้มก่อน ก่อนสิเข้าไปเบิ่งหนัง เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงนี่เห็นบ่น้ำน้ำหวานๆ <laughs> เป็นตาจ่อยดีดีต่ออืม นี่ แก้วใหญ่คันแก้วใหญ่แฮ่งแพงพี่น้อง แก้วใหญ่นี่แตงน้ำแตงโมนี่จักบาทฮึจักดอลแปดเหรียญแปดเหรียญนิดนึงก็สิฮอดสามร้อยบาท แสดงว่าสองร้อยแปดสิบบาท แก้วนี่สองร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง เขาเอิ้น watermelon นะคะ อืมบ่ต้องโฟกัสอันขี้ตะแล <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้องเลิศเลิศราคาแบบสูงมาก ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะคะ แต่ว่าราคาสูงหั้นนะ โอเค เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในของโรงหนังนะคะ นี่เรื่องนี้เลยค่ะ ที่ว่ามดแดงสิเบิ่งมื้อนี้ Jurassic World นะคะ Jurassic World นะคะ ใช้เวลาในการดู สอง ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาดูหนังกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตังหนังข้างในว่าสิเป็นแบบเดียวกันกับบ้านเฮาบ่นะคะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮากำลังเข้าไปทางในแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปโรงหนังกันนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าไปค่ะ นี่ เย้ นี่กำลังเดินเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปโรงหนัง เดี๋ยวสิไทยเบิ่งเด้อพี่น้อง
して潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
เข้ามาในโรงหนังแล้วพี่น้อง ไป เบาะเขาเบาะเขาใหญ่มาก
He'll be staying for a while.
君の虜
นี่เรามีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ใหญ่มาก ป๊อปคอร์น
I'm beginning to wish we never met.
เดี๋ยวเบิ่งหนังกันเด้อพี่น้องเด้อ
てでも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
ค่ะ ตอนนี้เราก็ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยม่วนหลายพี่น้องสองชั่วโมงครึ่งแบบว่าตื่นเต้นตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ Jurassic World ผู้ใดบ่ทันได้เคยไปเบิงไปเบิงเด้อม่วนคักภาคนี้แฮ่งม่วนตื่นเต้นตลอดเวลา ใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ Good movie good เออขอบคุณนะคะ นี่สปอนเซอร์นะคะสองท่านนะคะ วันนี้พามาเบิ่งหนังค่ะพี่น้องคะฮอดทางอเมริกานะคะ อยู่ที่ Elk Grove นะคะ วันนี้มื้อนี้เฮากาเสียเส้นเพียงเท่านี้ มื้อหน้าฟ้าใหม่สิพาไปเสียเส้นอยู่ไสอย่าลืมติดตาม อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามไว้ว่ามื้อหน้ามดแดงสิพาไปเล่นอยู่ไสไปเบิ่งอีหยังนะคะก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。